สวัสดีครับ พบกับ เอฟ ดับเบิลยู ที วี นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Unturned Part ที่หกนะครับ อ้าวเงียบทำไมครับ เงียบทำไม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เจ เค ที วี นะครับ วันนี้ครับเราก็มาเล่น Unturned นะ part ที่ เจ็ดนะครับ
part เจ็ด part เจ็ดแล้วก็มีไอ้เหี้ยพีมาอีกคนหนึ่งครับอยู่ไหนครับ
วันนี้ครับ ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ไอพีครับอยู่ไหน
แนะนำตัวหน่อยครับ
เอาละก็สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้พบกับฟิลลี่คงอีกแล้วนะฮะไม่ใช่
นี่ครับ
ก็คืออัน อันนี้อันนี้อาร์ตัวอันนี้อาร์
<laughs> อ๋อมาครับเดี๋ยวเรามีสิ่งใหม่ที่อยากให้คุณผู้ชมเห็นมากเลยนะครับ
ครับนี่ก็คือ
นั่นนั่นคือ
เรามีบ้านแล้ว
บ้านแล้ว
นั่น
เรา
บ้านแล้ว
คือ
มีบ้านแล้ว
ก็ชด
เออ
นี่เรามีบ้านแล้ว นี่ฝีมือผมทั้งหลังเลยครับ
เออคือกูหาของฮะ
ครับผม ครับ
มีผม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 สร้างอย่างเดียวเลยครับไอ้แล้วไอ้พื้นไม้นี่อีพีปูครับ แล้วก็ส่วนไม้นี่คุณพีก็เป็นคนหามาครับ
ไอหีบอะครับ
ไอ้หีบก็คุณเจนสร้างครับเออเจนครับสร้างหีบให้ผมหน่อยดิผมมีอันเดียวเองเนี่ย
ครับผม เอามาเลยครับจัดมา
เอาละฮะก็สวัสดี
สร้างหีบให้ผมหน่อย
เออเนี่ย
เอาละฮะก็สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้พบกับกิริโตะนะฮะ
กิริโต
เออก็ชื่อมันไงเออก็
กิริโตะ ก็คือ
ถ้าสร้างเดี๋ยวเดี๋ยว part นี้เราน่าจะมาสร้าง โรงรถ
เออลงรถครับลงรถ
อ๋อ โรงรถ ซึ่งโรงรถนี่ผมก็ <coughs> เดี๋ยวมั่วเอาเดี๋ยวมั่วคาบเอา <laughs> เดี๋ยวมั่วคาบเอาคาบไม่เป็นแต่แต่อันดับแรกนะครับโรงรถนะครับ
สร้าง
เราคือเราต้องมีพื้นไม้ เราต้องมีพื้นไม้สักประมาณสักสิบสองอันเพื่อให้รถทุกคันจอดพอนะครับเดี๋ยวหรือจะสร้างเป็นโรงเดียวกันแล้วก็ให้รถจอดหรือว่าจะสร้างคนละโรงไปเลย
พื้นไม้ ลงเดียวกันเลยดีกว่าเพราะว่ามัน
โอเคเอาโรงเดียวกันจะได้เร็วๆหน่อย
เออ
มาครับคุณพีครับคุณมีหน้าที่ไปตัดไม้ครับขับรถไปตัดไม้เลยครับ
เออครับคือในกล่องนี้ก็มีฮะเนี่ย
มือ ตัดเอ้ย
เจนสร้างกล่องให้เรายังอ่ะ
เนี่ยกล่องนี้
ยัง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 
ถ้าสร้างถ้าสร้างแล้วอย่าเพิ่งวางนะสร้างสร้างให้หน่อยเดี๋ยวผมจะมา
เป็นกล่องเอาเป็นกล่องเล็กหรือกล่องใหญ่
เอากล่องใหญ่เอาสักสองสามกล่องอ่ะ
สองสามกล่องเลยได้ครับ
เพราะว่าตอนนี้ของก็เต็ม
จัดมาครับ
อีกแล้วกูเต็มอีกแล้วเหรอของอู้ไอสัตว์แม่งกูระเบื่อจริงๆได้เนี่ยได้ได้ wooden ได้
อือทำไมต้องพูด พูดอย่าง
wooden plank มาเนี่ยมันคืออะไรไม่รู้อะเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเก็บไว้ในนี้ก่อน
อ้าว ของล้นว่ะเฮ้ยขอดิ
ก็ล้นอันนี้อันนี้ของเราอันนี้ของเราล้น
ขอ wooden cross ดิขอหน่อย
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะสร้างไอ้นี่กันรู้สึกว่า
wooden frame แม่งล้น
เอ อคุณเจนครับพื้นไม้พื้นไม้ครับทำไงครับ
พื้นไม้ก็คือเอา wooden frame craft ไปเรื่อยๆครับ
wooden frame มาทำอะไรนะ
craft เรื่อยๆเอาพวกไม้เป็นล็อกอะ
อ๋อ
craft ไปเรื่อยๆแบบไม่มีวันจบ
แล้วแล้ว เออ ของเต็มอีกแล้วเหรอ
นั่น
เอาละฮะตอนนี้เราก็จะไปไป
เอ่อเดี๋ยวเก็บ
อ่ะ
ตุ๋ย
ไม่ตุยใครครับ
ตุ๋ยไม้
เอ่อไอพีครับมึงวางไอเนี่ยเก่งอะมาวางให้หน่อยดิ
อะไรอะ
เออ
มึงวางมึงวางไอเนี่ยพื้นไม้พื้นไม้เก่งอะมาวางให้กูหน่อย
แฟงแฟงแฟง
เจอกูไป วิ่งแล้ว
แฟง
ครับครับ
กล่องครับกล่อง นี่ครับ
เอามาดิ
ของขวัญนะครับพึ่ง
เออไอเฮียกูบอกให้สองกล่องครับ
แล้วของขวัญไม่ให้หรือ
อะไร
ของขวัญไม่ให้หรือ
ฮะ
คุณเจนครับผมบอกว่าสองกล่องไม่ใช่เหรอครับ
คือให้กูวางไหนฮะ
คุณเจนครับเก็บเก็บเก็บกล่องไว้ก่อนอ้าวไอพีมานี่
กล่อง โอ้อ๋อเดี๋ยวเหยียบ
คุณเจเก็บกล่องกับบอสมาหน่อยเก็บกล่องกับบอสเจเอคุณพีอยู่ไหนอะ หันหลังมาซิกูอยู่นี่
โอ้
เดี๋ยว คุณจะวางตรงไหนก็ได้ที่มันเป็นที่ราบๆเดี๋ยวผมไปดูเดี๋ยวผมไปนี่เอง ต่อไปเราก็ต้องคราฟเสา แล้วก็ เอ่อ
ไปข้างๆบ้านดิ
เอ่อแล้วก็หลังคานะครับหลังคา
เฮ้ยทำข้างบ้านดิ
หลังคา
ไอ้พวกทำข้างบ้านเลย
หลังคาครับหลังคาครับไงวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยทำข้างบ้านเลย
ค้าเหมือนพื้นไม้ป่ะ
เอาคาราบ้ามา
ขึ้นมาทำข้างบ้านเลยไหม
หลังคาอย่างนี้ป่าวะ
ขึ้นมาทำข้างๆบ้านเลยหรือไง
พี่แฟงก็ไม่ใช่ไม่ใช่ เออเลย
นี่ไงได้ใช่ละหลังคาครับนี้
ขึ้นมาทำข้างบ้านเลยหรือไง
ได้มา ได้มาสองพื้นพื้นไม้ก็ไปวางให้มันต่อๆกันอ่ะมันตอนนี้มีกี่อันอ่ะวางเท่านั้นก่อน
ข้างๆมา
อ่ะ
ข้างๆบ้านแล้วกันนะ
อะไรนะเอ้ยเอาวางที่มันเป็นที่ราบๆอ่ะวางตรงไหนอ่ะ
โอ้ ไหนไหนวะ
ก็ข้างๆบ้านเนี่ยละ
หรือจะวางติดหรือจะวางติดกันตรงนี้
เอา
เนี่ยติดกันตรงนี้ตรงนี้
ก็ติด
แล้วเราเดินเข้าประตูอันเนี้ยมา
กูควรจะวาง
แล้วแต่แล้วแต่จะวางไหนก็วางแต่
โห
ไม่รู้อ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวสร้างไอ้นี่ก่อน
สร้างอะไร
เอาข้างๆดีกว่า
สร้างของที่ต้องใช้อ่ะ อาวุธอาวุธอาวุธด้านแพนมาให้หน่อยดิ
อะ wooden plank ยังไงวะ
มันอ่านว่าแพนเปล่าไม่รู้
หายระวังผิด
มีไฟอยากทุบนะ
Frame board cross stick wooden board
ไม่ใช่ แล้ว เดี๋ยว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 
มันอ่านว่า plate พี่
เออ wooden plate อะมีป่ะ
โอ้ อะไรวะมีอันหนึ่ง อันเดียว มี wooden wooden frame มีหกอันจริงๆอันในกล่องมีเพียบเลย
ได้แล้ว
โอ้โหเสียงตัดต้นไม้ฮะได้ยินมาแต่ไกลเลยฮะ
มันไม่น่าตัดต้นไม้นะมันน่าจะตัดอย่างอื่น
ข้างบ้านด้วย
เอาสติ๊กมาครับตอนนี้มีมีไอเนี่ยหลังคาอยู่เจ็ดอัน ไอพีวางยังเนี่ยกูว่าแล้ว
ว่ากูอะไร
กูว่าแล้วเสียงมันตัดอะไร
เออ
ไอพีเดี๋ยวเดี๋ยวมึงวางมึงทำโรงรถอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ อ๋อ
คือแบบคือมึงแบบกะเปิดมาเป็นโรงรถเลยเหรอ
ก็ใช่ดิ
อ๋อโอ้มีไอเดียว่ะ
แล้ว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 ทางนี้ก็เป็นทางออกใช่ไหม
อ่าพังแล้ว
แล้วแล้วมึงวางอย่างนี้เลยเหรอ
เออจะจอดรถยังไงมันจอดยากอะดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยถอยรถไปก่อน
จอดยากมาก
อ๋อนี่
เออเดี๋ยวเออขับออกก่อน
อ่ะ อ่ะพี่แล้วมึงก็ถ้างั้นมึงก็ต้องถ้าเกิดมึงวางมึงก็ต้องวางอย่างนี้นะเนี่ยวางตรงนี้อีกช่องนึงแล้วก็ต่อมาเนี่ยเพราะว่ามันจะได้จอดพอ
เอา ติด ติด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวติดติดรถติดรถพยาบาลว่ะ
ไอ้เจนฮะ
เอารถพยาบาลออกก่อน
เอารถเจน
แล้วคุณจะมานั่งซ้อนผมทำไมเนี่ย
<laughs> เออถึงว่า เอารถไฟยา
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ พี่แล้วก็แกต้องวางตรงนี้แล้วก็ฝั่งนี้ตอนนี้มีอยู่กี่อันไอเนี่ยไอพื้นไม้อะ
เอ่อมีอยู่ สี่อัน
สี่อันใช่ไหมเดี๋ยวค้าให้ มันใช้ไอ้มันค้ายังไงนะเจนพื้นไม้
พื้นไม้ก็ นี่ไงได้แล้วครับพื้นไม้
การระบา
เจนพื้นไม้พื้นไม้ครับค้าไงนะ
เอาเอาเอาล็อกคราฟไปเรื่อยๆอ่ะ
การระบาด การระบาด
wooden frame craft ไปเรื่อย
การระบาด
กูรำคาญน้องว่ะ
ๆอ่ะก็ไล่ท่อเข้าไปดิ เอารอไป
ต้องเอาต้องหาล็อกมาอีกว่ะ
โอ้โหชิบหายวางผิด
โอ
ไอ้เหี้ยครับมึงแม่งเปลืองมากเลยแม่งไม่ได้เปลืองอะไรเปลืองเพราะแม่งเนี่ย
้ เออเออช่วยตัดให้เอาดาบคาตานะตัด
ก็คือมึงวางยากนะเฮ้ยไม่วางง่ายๆเฮ้ย
ก็คือกูเห็นมึงมีฝีมือไง
ก็พอได้อยู่
เออ ฝีฝีเท้าอ่ะ
มึงดูกูตัดอ่ะ
ไม่ดู
เออแล้วแต่หญิงนักอ่ะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์คราฟตั้งนานได้มาได้อ่ะ
ไม่ได้ยิง
อ่ะอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้มัน wooden อันนี้มันอะไรเนี่ย
ล็อก
อันนี้หลังคาเอ้ยนี่ไงพื้นอันเนี้ยพื้นไม้ อยู่ไหนเนี่ย
อ่ะ อ่าโอเค
โหไอ้เหี้ยแม่งนอนตัดเลยว่ะ
<laughs> ตอน
อัน
กูบอก
ตัด
เนี้ยอันเนี้ย
เออ
นี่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 
ไม่เอาเยอะจังวะ
ก็เผื่อมึงวางผิดไง
สร้างลงรถอะแม่งวาง
แต่กูว่ามัน
แล้วต่อไปก็กูก็ต้องสร้างไอ้นี่
หมู่บ้านแม่ง
มีไม้มีไม้อีกไหมมีไม้อีกไหม
อ่า
เอาอะไรไม้อะไรไม้อะไร wooden frame ใช่ปะ
เอาไม้อะเอาเอา wooden frame ก็ได้
เนี่ยเนี่ยอันนี้พอได้ไหม พอได้ไหม
wooden wooden frame มีเพียบอะ
เอ้ ยมันทำไงวะ ไม่ใช่ทำหีบสิทำทำไงวะ
ไม่ได้หรอกครับ
อ้าว
กูจะทำหลังคาไอ้เหี้ยกูลืมว่าหลังคาทำไง
โอ้ยมึงเอ้ย อ่ะ อ่ะโดนอีก
เอ้ยหลังคาทำไงวะ เพิ่งค้าไปเมื่อกี้ลืมอีกอะ
อ้าว <laughs> เปิดดูคลิปเลยครับ สดๆเลย
เปิดผมก็หลุดสิ
โอ้คอมแต่ละคนดีมั้ยนะ
หลังคาแม่งทำไงวะลืม
อะไรกันวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปักเสาก่อน
ฮ่า ฮ่าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปักเสาตรงนี้ใช่ไหม
ปักเลยครับ ถึงเสาสันติภาพ
อันนี้ยังเฮ้ยอันนี้ยังเฮ้ย ที่กูตัดอยู่เออ
ไอ้เหี้ย
แล้วตัดให้
เออแล้วก็
เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยไม่ไม่ใช่
เฮ้ย
เสาทำเสร็จแล้วแล้วก็เดี๋ยววางกูวางหลังคาเลยนะ
เอ้ย วางเลยอะ โอ้โห
ไอ้อันนี้อันนี้มันเป็นพื้นนี่ดีกว่าพื้นพื้นไม้มันไม่ใช่หลังคา เอ้ยหลังคาอันนู้นอันหลังคาที่กูให้มึงไปอ่ะอันอันอันนู้นอ่ะ
อ่าเรียบร้อยได้เว้ยเสร็จ
เอามา
เออเออได้เนี่ยพอดีกันแต่พื้นไม่ไม่เท่ากันอะ
แล้ว ต้องเป็นงี้แล้วเนี่ย
พื้นนี้แม่งไอ้นี่ไง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันจะได้มีที่เข้าไง
เฮ้ย
แล้วก็
ปิดประตู
แล้วแล้วทำไมตรงนี้มันเป็นอย่างนี้เนี่ย
ปิดประตู
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ
มาดูมาดูตรงนี้ มาดูมาดู
เออเฮ้อรู้แล้ว
นะ ใส่แว่นก็แป๊บ เออจริง
สีเขียวอีตรงนี้
ยิง <laughs>
อันนี้ก็ได้
วางได้ก็พอแล้วแค่นั้นน่ะ เดี๋ยวลองก่อน
นี้ก็ได้หน้าต่างแล้วไอ้นี่ทำไงวะ
เอ้ยรถไม่ต้องมีหน้าต่างเว้ย
ไม่ใช่จะทำจะทำประตูนี่ไงได้ละ เอ่อ คือต้องวางต้องวางกำแพงก่อนไง
แป๊บนึงตรงเนี้ยอย่าพึ่งครับเราต้องแก้ใหม่แก
คือกูต้องวางกำแพงก่อน หรือไม่ต้องวางวะเออไม่ต้องวางไม่ต้องวาง ปาก อันนี้อันนี้เป็นทางเข้ารถนะเดี๋ยวเดี๋ยวรถรถรถอยู่ไหนวะรถทดลอง
เออแม่งเข้ายากเลยคิดดูดิ
นี่ไง เฮ้ยฝีมือกูระดับนี้แล้ว
ค่อยๆเข้า เออ
ว้า โอ้โหระดับผมแล้วเป็นไง
อ้าวระดับอะไรระดับอะไรถามก่อน
ระ
ระดับอะไร
ระดับเอ็กซ์เพิร์ต
ระดับอะไร
เอ็กเอ็กเปิดเอ็กเปิด
เอ็กเปิดเอารถคันใหญ่มาดิ
แล้วก็เออเดี๋ยวลองเอาคันใหญ่ดิคันใหญ่อยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแม่งมืดมองไม่เห็น
กลัวแม่ง กลัวเข้าไม่ได้ว่ะ
ได้โหระดับผมเดี๋ยวผมเอารถเข้าเอง
ระดับระดับผมนี่คือประมาณไหน
ผมนี่ขับรถยนต์มาตั้งแต่ป สี่ ครับโอ้เรื่องเกมแค่นี้กันระยะง่าย
ทำไมมันอ่า
กูว่าแม่งเสียพื้นมากเลยไอ้กับไอ้เหี้ยเนี่ยเยอะมากเลย
ไม่จอด
ก็มันไม่ตรงจริงกับพื้นมันก็ไม่ราบเท่าไหร่อ่ะ
ไม่พอครับคุณเจนมันเลยมารถใหญ่อะ
เออ ไม่ได้ก็บอกอยู่มันจอดยาก
นี่ไงมันได้เดี๋ยวเราเอาเข้าทางข้างๆไงเดี๋ยวเราจอดแนวนอนแนวนอนแนวนอน
เออ อ๋
เอ้ยรู้แล้วรู้แล้วเอาไงเดี๋ยวก็เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเราเอาไอ้เนี่ยไปจอดข้างหลังแล้วเราเอาเนี่ยแทรกแทรกเข้าไป
อ
อ่าเดี๋ยวผมขยับรถอันนี้ก่อน นี่อย่างนี้นะ
เกลียดกูทำไมอ่ะ
พออย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เอาเนี้ยเข้าไปอย่างนี้
อ๋ออ๋อ
อ๋อ เห็นไหมมันก็จะ
ครับ
มันก็จะพอดีเดี๋ยวเราเอาไว้ข้างกลางหน่อยมันได้ดูดี
ดัง เออคิดว่านะถ้าจะทำรถอย่างเงี้ยเราต้องห้ามสร้างกำแพงเราต้องทำเป็นไอเนี้ยเป็นโค้งๆอย่างเงี้ย ต้องทำอย่างเงี้ยให้หมดอ่ะทุก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะทำประตูตรงนี้อันนึงไงเดี๋ยวผมวางประตูก่อนตรงเนี้ยตรงเนี้ย
เออ เออต้องทำ ต้องทำตรงนั้นทุก
ประตูอันนี้อันนึง
ต้องทำอย่างนั้นทุกด้านอ่ะ
อ่า
ทำทุกด้านเลยอ่ะ
ใช่แล้ว
ทำได้สักทีโว้ย
เอ้ย
เดี๋ยวพวกคุณเอาไอ้นี่ไปก่อนเดี๋ยวผม
เอ้ยพีพีแม่งสูงเลยพื้น
ครับไม้ก่อน
เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
มันสูงเลย
พื้นมัน
มันสูงเลยพื้น
ก็พื้นมันแน่น่ะ
มันสูงเลยพื้นมาสองมิลอ่ะ
ก็มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยครับผิดอีกแล้ว
สองสองมิล
แล้วรถกูจะเข้าไงวะเนี่ย
รถเดี๋ยวรถมึงเดี๋ยวกูเอาเข้าให้มันมีทางเข้าอยู่
อืม
แล้วเราก็ทำหลังคาเสร็จ
นี่เสร็จแล้ว
เออ เฮ้ย hello
อ่าเดี๋ยวผมเอาไอ้นี่วางก่อน
เฮ้
เออทำเสร็จยัง เอ้ยรถมึงอย่าจอดมันมันไม่จอดอย่างนี้
<laughs> จอดยังไงจอดดี
รถมึงนี่มันต้องจอดอย่างนี้มึงดูมึงดู
กูกูไม่ได้ดูอ่ะ
อ่ะแล้วมึงใครเนี่ยอันนี้ใครวะไอ้เจนเหรอ
ๆอยู่นู้น
กูเองอ่ะ
อ๋อนี่ไงมันก็เอาเข้าอย่างนี้ใช่ป่ะ มันก็จะพอดีมึงนี่ดูสัดส่วนเป๊ะ
อืมเป๊ะแต่คือ
หรือเปล่าวะ
พื้นตรงเนี้ยมันมันสูงแล้วล่ะมันเลยเห็นเลย
แม่งขี้ ไม่
ก็มันก็ได้เอาเข้าไอ้เหี้ยระวางระวางไอ้นี่ไม่ได้ว่ะกำแพง
เห็น ก็ไงก็ถึง
แล้วไม่ใช่ <coughs> ไม่ใช่วางไอ้เนี่ยไม่ได้
ก็ไงกูรู้
แล้วทำไงอ่ะ
อืมปล่อยลง
เออ
หรือว่าจะทำอย่างนี้ไปเลย
ไหนไหน
ทำ
หรือว่าเอาทำอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยววางกำแพงกั้น
ทำลง
เออเอาเอาเปล่า
เออก็ก็ก็ได้ก็ได้
โอ้ทำลงรถแบบลวกๆนะฮะ
แต่ตอนเนี้ยมีปัญหาอย่างหนึ่ง
อะไร
กูต้องการไม้จำนวนมหาศาล
ก็ข้างข้างในบ้านไง
หมดแล้ว
กูกูมีกูมีกูมี
ไม้อะไรต้องการไม้อะไรครับ
แค่แปดอันเพราะกูไม่ได้ถังป่าเยอะแยะ
ต้องการต้องการไม้ต้องการไม้เยอะๆเอามาดิ
ล็อก
ก็ในกล่องไง
มันหมดแล้ว
เอาไป
กูใส่อยู่
นี่ เอาไปดิ
ไอสัตว์นี่แม่งโด่งกูไม่หมดเลย ต่อย
ไหนวะ
เออ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
กูมี wooden frame อีกเพียบเลยยี่แปดอัน
เดี๋ยวต้องคราฟทำไมกูต้องคราฟอย่างคนเดียวด้วยวะ
เอ้ยแฟงคบเพลิงเนี่ย ว่า
ทำไม
จะทำจะว่ายังไง เราต้องไปหาเบลเยอะ
แล้วแล้วบนบ้านจะขึ้นไงวะเนี่ย
ก็เดี๋ยวทำอะไรไง
กูปีนป่ายขึ้นไปแล้วกัน
ๆเออ เออปีนก็ได้นะเว้ย
เออ
ปีนขึ้นมาแล้วกัน
จะนี่ถึงแล้ว
ต้องใช้อันนี้
กูเป็นเอ็กซ์เพรสไทย
นี้ป่ะวะ
เป็นไงเลือดกู <laughs> เห็นไหมอยากได้เลือดกูใช่ปะกูจัดให้
กูไม่เห็นเลย โอ้ยเหี้ยตก
กูจัดให้ <laughs> อยากได้เลือดกู
กูไม่จัดกับมึงหรอกเพราะเดี๋ยวกูไม่ได้เกย์
อ๋อ เออมึงอะคนละคนละกรุ๊ปเลือดกับกูไอ้สัตว์
กูไม่ใช่เกย์กูไม่ใช่เกย์ต้องพูดอย่างนี้โอ้
มึงกรุ๊ปเลือดอะไร
โอ้พี่
โอ้ไออินดี้
แม่งวางกำแพงไม่ได้ด้วยดิ
โอ้
ก็เอ่อหรือว่าช่างแม่ง
ช่างแม่ง
ช่างแม่ง
ง่ายสุด
ง่ายสุด
ปล่อยรถไว้อย่างเงี้ย
เอาไม่ใช่ตรงเนี้ยก็คือ
<laughs> รถรถกลางแจ้ง
เนี่ยคือรถกูอ่ะแม่งจอดด้วยแม่งจอดข้างในเพราะ
จอดเฉียง
จอดไม่ได้อ๋อ
จอดเฉียง
นี่ของของมึงก็เข้าไปอย่างนี้อ่าของมึงเข้าอย่างนี้ นี่มึงเข้าไปอย่างนี้แล้วของกู
มันมันจอดประชิดจังวะ
ก็ต้องทำงานอยู่แล้ว เพราะตรงนี้แม่งวางไม่ได้ แล้วกูก็
เดี๋ยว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 ใครใครเอาอย่างนี้เนี่ย
กู
ไอพีพี
อ๋อ
เนี่ยแล้วก็รถกูเข้าอย่างเงี้ย
แล้วก็คือกูแล้วกูจะวางยังไงเนี่ยแม่งวางเสาไม่ได้เนี่ย ขุดดินได้ไหมเนี่ย
ได้มั้ง
อืม นี่รถกูว่าไง
ถ้างั้นก็ทำก็เนี่ยแหละเสร็จละลงรถเรา
เสร็จแล้ว <laughs>
เป็นโรงรถที่แม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อ่าไปแล้ว
ลองเทสเอารถออกได้เปล่า
โอ้ยชน
นะโอ้ยชนเข้ากู เฮ้ย
เดี๋ยวต้องถอยต้องถอยเข้าแม่งมองไม่เห็นป่ะใครก็ได้เป็นไอ้เหี้ยบอกบอกทางรถให้กูเลยดิ
เออ
ถอยถอย
รถเหลือก รถรถ
ถอยเลี้ยวซ้าย
อะไรนะถอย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 
กลับรถ ถอย
ถอย
ขวานิดนึงนิดนึง
ขวาขวา
เอออีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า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 
อีก
อ่า อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมันมันมันไม่ได้โฟวินมันไม่ใช่โฟวิน
ก็ถอย เป๊ะแล้วเป๊ะแล้วเป๊ะเป๊ะแล้วเป๊ะแล้วถอยมาเลย
ทำไมเรียกทำไมเรียกแบบ
อ่า
เอ้า
ใช้ได้โอ้โหฝีมือ รู้แล้วทำไมมึงวางกูแล้วทำไมถึงวางไม่ได้ มึงดูดิสัตว์แม่งแม่งมีร่องอยู่เนี่ย
เออ
ก็พื้นก็มันพื้นส่วนหนึ่งด้วยพื้นมัน
อ๋อ
เสร็จแล้วครับ
คือมึงไม่โทษตัวเองมึงคือมึงโทษพื้น
ไม่ใช่ก็ตัวเองก็ perfect แล้วเฮ้ย
เอ้ยเช้าแล้วเว้ยถอดแว่นได้แล้ว
เช้าแล้วใช่ไหมกูนอนแป๊บ
เออ ไปนอนไปไป เอ้ยเอาเตียงนอนมาดิเรา
ไอ้เหี้ยพีแม่งจอดรถได้ตรงมากเลยสัตว์
เรามาย้ายถิ่นฐานกัน
กูนอนแล้ว
ย้ายถิ่นฐานก่อน
เดี๋ยวเราก็ไปทำในเมืองต่อนะครับถิ่นฐาน
สร้างบ้าน
ตอนนี้กูนอนแล้ว
สร้างบ้านอีกหลังหนึ่งโอ้โห
บ้านนี้ครับเป็นบ้านของผมครับส่วนกล่องนี้ก็เดี๋ยวผมทุบ
เอ้า
<laughs>
โอเคครับ เราอันนี้ครับผมมีนี่เตียงอันนึงนะฮะเดี๋ยวจะวางไว้ มึงซุบซิบหาอะไรกันวะ ฮะ
นี่ครับเป็นโรงรถที่แม่งไม่มีหาอะไรที่แม่งจะสมดุลกันเลย
เออ กูปิดประตูล็อกมึงอะบาย
เดี๋ยว part หน้าเราจะมาทำอะไรนะ part หน้ามาทำอะไรกัน
ไม่รู้ครับเฮ้ยจะจบเลยเหรอ
เออนั่นแหละเราสร้างแค่นี้แหละให้รู้ว่าเออเรามีโรงรถ
เอ้าเตียงเตียงเตียงจัด จัดสรรบ้านก่อนจัดสรรก่อนเนี่ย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 เตียงวางไงเตียงเตียง
เตียงวางอ่าเดี๋ยวเตียงวางตรงนี้เอ้ยไม่ไม่เอาดีกว่านี่นี่ติดกันเลยสามพันแวบแวบแวบอย่างเงี้ย
เดี๋ยววางก่อนเดี๋ยวหาตรงนี้นะวางนะ
อ่าวาง อ่า
วางนะ
อ่า
โอเค
เนี่ยแล้วก็ผมก็ save เลยของผม
ผม save ก่อนนะครับผม
เฮ้ยอาจารย์
ไอ้
save ก่อน
แอมเรียกมึงอ่ะ
เหี้ย
ผม save ก่อน
อ่าวางวางนี่วางนี่วางต่อวางต่อ
เอ็มอาจารย์แอมเรียกมึงไม่ใช่เหรอเนี่ย
อะไร
ดูในไลน์ไลน์กลุ่มดู
ส่งงานแล้วส่งไปหมดแล้วน้องแฟ้มอ่ะ
อ๋อ
คุณเจนครับวางเตียงให้ผมหน่อยดิ
โอ้โหมีการมาถามเรื่องงาน ส่งไปหมดแล้วครับ
วางเร็วๆสิจะ save
อะไร
วางบอกให้วางเตียง
เอาวางอ่ะเนี่ย
วางตรงนี้
มีอันเดียว
กวนตีนวะ
มีอันเดียว
ผมเมื่อกี้ผมเห็นอีกอันหนึ่งอย่า
ไม่มีวางหมดแล้วไป
ผมผมเห็นว่าคุณมีอีกอันหนึ่งอย่ามาเนียน
ไปไปไปอ่ะค้นเลยอ่ะ อ่ะ ท่านผู้ชมครับ
คุณมีอีกอันหนึ่ง
ท่าน ท่านผู้ชมครับเห็นผมไหมเตียงผมไม่มีไม่มี ในตัว
แล้วกูแล้วกูจะขุดอ้าวแม่งหลุดอีกแล้ว
เข้ามาอีกแล้ว
แล้วผมจะเอาเตียงออกไงอ่ะผมไม่มีเตียงอ่ะ
อย่างเงี้ยเราต้องคราฟครับต้องคราฟถุงนอนคราฟเป็นไหม
คราฟยังไงล่ะ
ถุงนอนที่บ้านกูมีถุงนอนที่บ้านกูมี มีคนมาให้พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไปบ่ายแล้วขากูก็หัก
<laughs>
เออเออ
แล้วกูต้องกูต้องทำที่ save อ่ะแล้วถ้ากูตายคือกูจบเลยเนี่ย
ก็คือกูไปหาพวกมึงไงกูไปหามึงไงแค่นั้น
เออ <laughs> ภารกิจตามหา
เออเอ้ยแต่กูจะไม่มีวันตายกูแน่ใจ
พอมึงพอมึงเกลียด
เพราะกูเทพแล้วเพราะกูเทพแล้ว
บอกผู้ชมดิ บอกบอกผู้ชมที่มึงเกลียด
เทพอะไรเทพอะไรเทพอะไร
เทพถู
เทพถูก กูว่าแล้ว
เฮ้ยพี่จับมือเลยว่ะรู้ใจ
อ๋อ
ก็จับไงวะ
อ้าวไอ้สัส
<laughs> จับมือไม่ได้
เออเมื่อกี้เออผมกัน
มามามาแฟงแฟง
นะ
แฟงมานี่แฟงมานี่เดินมา
นี่อะไรวะนี่อะไรนี่อะไรวะ
อยู่ที่บ้านเก่า
อ๋อ อ๋อรู้แล้วทำไง
กดตัว จี
มึงคิดมึงมึงคิดเหมือนกูใช่ไหมอ้าวว่าแล้ว
กดตัว จี แล้วก็โพส มามามา
หนึ่งอ่ะกดตัว G แป๊บนึงกดเดี๋ยวกดก่อนอ่ะกดตัว G หนึ่ง
หนึ่ง สองสาม
สองสาม
เอออ่ะไม่ติด
ทำไม
เอาใหม่เอาใหม่
เล่นอะไรอ่ะ
อย่าอย่าทำข้าเลยอย่าอย่า
โอ้ยไม่เกี่ยว
เล่นอะไรเล่นอะไร
มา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 
เล่นอะไรกัน วะ
shake hand shake hand shake hand
กูอีกเลย
มันไม่ใช่พอยต์มันว่าชี้ มันว่าชี้
ก็จับมือ
ชี้มันแบบมัน
อ้าวอ้าว shake hand ได้เหมือนกัน
ไม่ใช่มันมันคือชี้มันคือชี้พอยต์
เออ
อ่ะ
อ่ะ
งั้นสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็ขอ
ขอลาไปก่อนครับสวัส
ครับ
ดีครับ
ขอลาตาย
สวัสดีครับ
ขอลาแบบด้วยเสียงปืนแล้วกัน
โอ้ผมไม่ต้องลาแล้วผมกดหยุดไปแล้ว
เออเหรอ เอามาสู้กันก่อน เออสู้กันก่อน
มาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย render เดี๋ยวเราไปทำไอ้นี่กัน
จบกัน
ดูดิใครจะตายก่อน
เจน เจน
ขอจบขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม
เจนเอา